Are you happy? Do you love me? Would you come with me? Let's sing the word for free! รู้ไหมว่าใครคอยอยู่ บลูบานเย็น ทุกเช้าทุกเย็นเป็นเพื่อน บลูบานเย็น พวกเราก็เรียนด้วยกัน
กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการนะคะ และในช่วงนี้ค่ะ แน่นอนเราก็มีแขกรับเชิญที่จะมาพูดคุยกัน เรื่องราวที่เราจะมาพูดคุยกันในวันนี้นะคะ นั่นก็คือเรื่องราวของวารสารวิชาการฉบับภาษาอังกฤษนั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะเราก็ได้รับเกียรติจากศาสตราจารย์ ดรอเนกเหล่าธรรมทัศน์ คณบดีวิทยาลัยบริหารรัฐกิจและรัฐศาสตร์ค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์
สวัสดีครับคุณไอซ์ครับ
ค่ะอาจารย์ก่อนอื่นไอซ์อยากจะทราบถึงความคิดริเริ่มในการทำวารสารวิชาการฉบับนี้ค่ะอาจารย์
ก็ต้องยกให้เป็นความดำริของทางมหาวิทยาลัยนะครับ
ค่ะ
ที่อยากจะมีวารสารวิชาการนานาชาติ
ค่ะ
เพิ่มขึ้นอีกหนึ่งฉบับนะครับ เดิมเนี่ยเรามีวารสารที่เรียกว่า Rangsit Journal of Art and Science ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ซึ่งครอบคลุมทั้งวิทยาศาสตร์ สังคมศาสตร์ และมนุษยศาสตร์นะฮะ
ค่ะ
ตอนนี้เราก็คิดว่ามหาลัยรังสิตเนี่ยมีคณะวิชามากมายนะฮะหลากหลาย เราก็ควรจะมีวารสารวิชาการนานาชาติเนี่ยเป็นสองฉบับแทนที่จะเป็นฉบับเดียวนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ตกลงก็จะทำวารสารวิชาการนานาชาติที่เรียกว่า Rangsit Journal of Social Science and Humanities นะครับ แปลเป็นภาษาไทยก็คือวารสารรังสิตที่ว่าด้วยสังคมศาสตร์และมนุษยศาสตร์นะครับ
ค่ะ
เป็นภาษาอังกฤษ
ค่ะ อันนี้ก็คือชื่อภาษาอังกฤษหรือว่าชื่อย่อก็คือ
นะฮะ ใช่ อาร์เจเอสเอชครับอาร์เจ
อาร์ เจเอสเอชนั่นเองนะคะอาจารย์
เอสเอช
แล้ววัตถุประสงค์หลักๆของวารสารเล่มนี้ล่ะคะ
ก็ต้องการเผยแพร่ผลงานทางวิชาการที่มีคุณภาพนะฮะอยู่ในระดับมาตรฐานนานาชาติ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ เขียนเป็นภาษาอังกฤษนะครับของคณาจารย์ของเรานะครับ ซึ่งเรามีคณาจารย์ที่โดดเด่นในทางวิจัยอยู่ไม่ใช่น้อยนะครับ รวมทั้งเชื้อเชิญให้ผู้ทรงคุณวุฒิจากภายนอกด้วยนะครับ
ค่ะ
เข้ามาร่วมเสนอผลงานนะครับ แต่ว่าเนื่องจากเป็นวารสารนานาชาติที่ได้มาตรฐานนี่นะครับ ก็จะต้องให้ ต้องให้คนนอกนะส่งมาเป็นหลักนะครับ
ค่ะ
มันจะอยู่แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับคนนอก
อืม
หกสิบ นะครับของคนใน สี่สิบ
ค่ะ
แล้วก็จะต้องมีเกณฑ์ในการอ่านนะครับของผู้ทรงคุณวุฒิที่จะเป็นผู้ตรวจ
บทความแต่ละบทความที่ส่งมาใช่ไหมคะ
บทความว่ามันเหมาะสม คุณภาพถึงหรือเปล่านะครับภาษาเขียนได้ดีไหมนะครับชื่อเรื่อง
ค่ะ
ตั้งแล้วสอดคล้องหรือเปล่านะครับมีสมมติฐานหรือมี อะไรฮะมี คำตอบอะไรที่อยากจะให้นะครับ
ค่ะ
ต่างๆเหล่านั้นก็ เป็นเรื่องน่าตื่นเต้นนะครับ
ค่ะ
ผมเองก็เคยเป็น บรรณาธิการ วารสาร นานาชาติของธรรมศาสตร์นะครับเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ
ค่ะ
ก็ สิบกว่าปีผ่านไปก็ไม่เคยเป็นบรรณาธิการวารสารนานาชาติอีกเลยนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่งได้รับเชิญจากทางมหาวิทยาลัยให้มาเป็นบรรณาธิการ ฉบับนี้ครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการกลับมาทำหน้าที่บรรณาธิการวารสารนานาชาติอีกครั้งหนึ่งนะครับให้มหาวิทยาลัยรังสิต
ค่ะ
แล้วก็มี ข้อดีก็คือว่ามีบรรณาธิการนะครับ ผู้ช่วยรองบรรณาธิการอีกนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ว่าผมทำคนเดียวนะครับก็ มีท่านอาจารย์พิชประภัยสารสาลินนะครับ
ค่ะ
ท่านก็จะมาเป็นรองบรรณาธิการนะฮะ
มาช่วยเหลือในการคัดบทความใช่ไหมคะอาจารย์
แล้วก็ ถูกต้องฮะแล้วก็มีอาจารย์ ดอกเตอร์คณิตสรเทิดเผ่าพงศ์นะครับมาทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยบรรณาธิการนะครับแล้วก็ยังมีอาจารย์นุจรีโลหะการจากคณะสถาปัตย์นะครับมาเป็นผู้จัดการให้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
นอกจากนั้นก็จะมีกองบรรณาธิการนะครับมี ที่ปรึกษาคณะกรรมการที่ปรึกษาอะไรอีกนะครับมากมาย
ค่ะ ก็ถือว่าวารสารวิชาการเล่มนี้นี่ก็คือว่าทั้งมหาวิทยาลัยรังสิตเลยอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นเหล่าคณาจารย์ทุกท่านก็คือว่าร่วมมือกันในการทำวารสารวิชาการภาษาอังกฤษฉบับนี้ขึ้นมาใช่ไหมคะอาจารย์
ก็คงพูดได้เพราะว่าถ้าไม่มีอาจารย์ส่งผลงานมาร่วมนี่นะครับมันก็
ค่ะ
จะเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นอย่างยิ่งนะครับ เพราะว่า มหาลัยของเราเนี่ย นับวันก็จะมีคุณภาพทางวิชาการสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ก็ จำเป็นที่จะต้องมีแหล่งในการที่จะนำเสนอนะครับแหล่งอันนี้ก็คือไอ้วารสารฉบับนี้นะครับ RJSH นี่นะครับ
ค่ะ
นอกจากนั้นเนี่ยเราก็เปิดรับ คนภายนอกด้วยนะครับที่จะส่งบทความเข้ามา
ค่ะ
อย่างฉบับแรกเนี่ยเราจะเริ่มเปิดตัวมกราคม
มกมกราคมปีห้าเจ็ดใช่ไหมคะสองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
ปีหน้า ปีห้าเจ็ดสองศูนย์หนึ่งสี่ ปีห้าเจ็ดนะครับ
อ๋อค่ะ
ก็จะ เน้นเรื่องหลักก็คือเรื่องบูรพาภิวัตน์
อืมค่ะ
นะครับซึ่งบูรพาภิวัตน์นี่ก็เป็นแกนสำคัญของนโยบายมหาลัยที่จะทำให้การศึกษาของมหาวิทยาลัยของเราเนี่ยนะครับไปสู่ยุคบูรพาภิวัตน์ให้มากขึ้นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
เพราะฉะนั้นก็จะเน้นเรื่องบูรพาภิวัตน์นี่นะครับ
ค่ะ
ก็มีข่าวที่น่ายินดีว่าตอนนี้บทความที่ส่งมาก็อยู่ในระดับที่เพียงพอแล้วนะครับที่จะเอามาคัดเลือกนะครับแต่ก็ยังอยากจะเชื้อเชิญนะครับให้โดยเฉพาะคณาจารย์นะครับของ
ค่ะ ใครที่สนใจใช่ไหมคะอาจารย์
มหาวิทยาลัยนะครับไม่ว่าจะอยู่ในตำแหน่งไหนนะครับเป็นศาสตราจารย์หรือว่ารองศาสตราจารย์ผู้ช่วยศาสตราจารย์หรืออาจารย์ธรรมดาเนี่ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็อยากจะเชื้อเชิญว่าให้ส่งมานะครับถ้าฉบับนี้ยังมีที่ทางลงได้เราก็จะดำเนินการแต่ว่าถ้าไม่ไม่ทันฉบับนี้ฉบับหน้าเราก็จะเตรียมการไว้ให้นะครับแต่ก็ต้องขอย้ำนะครับว่าเป็นวารสารวิชาการเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการคัดเลือกกลั่นกรองแล้วก็มีคนอ่านผลงานว่าคุณภาพถึงนะครับก็จะได้รับการตีพิมพ์
ค่ะ ค่ะ แล้วอย่างที่อาจารย์ได้บอกไปแล้วว่าเราเปิดโอกาสให้บุคคลภายนอกสามารถส่งบทความวิชาการมาด้วย ทราบแอบทราบมาว่ามีคนที่มีชาวต่างชาติด้วยใช่ไหมคะอาจารย์ที่ส่งบทความเข้ามา
โอ้แน่นอนฮะแน่นอนฮะเพราะว่าเราเป็นวารสารนานาชาตินะเพราะฉะนั้นเนี่ยกองบรรณาธิการของเราก็เป็นคนจากต่างชาติผู้ทรงคุณวุฒิศาสตราจารย์จากต่างชาตินี่เยอะนะครับ
ค่ะ ค่ะ
น่าจะครึ่งครึ่งหรืออาจจะมากกว่าครึ่งซะด้วยซ้ำแล้วก็ผู้เขียนบทความนะครับหรือผู้เขียนงานต่างๆที่จะมาลงในวารสารเนี่ยก็มีต่างชาติเยอะนะฉบับนี้จำไม่ได้แล้วแต่ว่าน่าจะไม่ต่ำกว่า
ค่ะ
สองสาม ท่านนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่มหาลัยรังสิตจะทำได้และจะทำได้ดีนะครับเหมือนกับที่เราทำอะไรได้ดีมาในหลายๆเรื่อง
ค่ะ แล้วอาจารย์คิดว่าวารสารวิชาการเล่มนี้มีจุดเด่นมากกว่า ส อ่า วารสารฉบับอื่นๆยังไงบ้างคะอาจารย์
อืมก็มันยังไม่ออกอะฮะมัน <laughs> มันยังไม่ออกเราจะไปดูว่ามันจะเป็นรายละเอียดยังไงนี่คงยังยังยังพูดไม่ได้แต่ว่า
ค่ะก็คือว่ายังไม่ออกมาเป็น
เราจะพยายามที่จะทำให้มีคุณภาพสูง
ค่ะ
นะครับให้ให้อะไรให้มีคุณค่ามีประโยชน์นะครับกับผู้อ่านมากที่สุด
ค่ะ ค่ะ แล้วกลุ่มเป้าหมายหลักๆของวารสารเล่มนี้ค่ะอาจารย์
นักวิชาการ
นักวิชาการ
ครับแล้วแล้วก็คนที่ใช้ภาษาอังกฤษได้นะครับ
แล้วสำหรับน้องๆนักศึกษาด้วยไหมคะอาจารย์
น้องๆนักศึกษาก็เชิญส่งมาได้นะครับส่งมาได้
ค่ะ
ถ้าคุณภาพถึงเราก็ ส่งไปให้ ผู้อ่านนะครับ
ค่ะ
ผู้อ่านนี่ก็ปิดเป็นความลับนะครับไม่เราไม่ได้ ไม่ได้ ให้ เปิดเผยให้ใครรู้ว่าใครอ่านงานของใครนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งอันนี้ก็ในประเทศไทยเราอาจจะไม่ค่อยเคยชินกัน นะครับแต่นี่มันเป็นหลักการทำวารสารวิชาการนานาชาติสากลเพราะฉะนั้นเนี่ยผู้อ่าน
ค่ะ
ก็จะต้องปิดเป็นความลับ
ค่ะ อ
ผู้ส่งบืทความก็จะไม่รู้ว่าใครอ่าน
ม
แล้วก็ส่งบทความมาก็ อาจจะได้รับการตีพิมพ์หรืออาจจะไม่ได้รับการตีพิมพ์นะครับ
ค่ะ
ซึ่งถ้าไม่ได้รับการตีพิมพ์ก็อย่าเสียใจนะครับให้ส่งมา
ให้ส่งเข้ามาเรื่อยๆนะคะ
ส่งมาใหม่นะครับ
ค่ะอาจารย์
นอกจากนั้นบางบางชิ้นเราต้องไปเชิญ ผู้ทรงคุณวุฒิบางท่านไม่ว่าจะเป็นไทยหรือเทศนี่นะครับให้ช่วย
ค่ะ
ส่งมาให้เรานะครับเพราะว่า
ค่ะ
เราต้องการได้วารสารที่เราต้องการให้ได้บทความหรือบทเขียนที่ดีที่สุดนะที่มีคุณภาพ
ที่มีคุณภาพใช่ไหมคะ ค่ะปัจจุบันค่ะอาจารย์เด็กไทยหรือว่าคนไทยเรานี่เองแหละไม่ชอบอ่านภาษาอังกฤษสักเท่าไหร่อาจารย์
อืม
มีข้อ นำเสนอหรือวิธีที่ให้หันมาสนใจอ่านหนังสือภาษาอังกฤษหรือวารสารภาษาอังกฤษยังไงบ้างคะ
ก็ มันต้องเห็นคุณค่าของ วิชาการ นะครับ
ค่ะ
แล้วก็วิชาการเนี่ยผมว่ามันเขียนเป็นภาษาอังกฤษในโลกนี้มันเกือบจะ ผมก็ไม่ทราบว่าจะประเมินถูกหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าไม่ต่ำกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขียนเป็นภาษาอังกฤษ นะครับหมายความว่าถ้าเราอยากจะเข้าสู่ความรู้เนี่ยและเราไม่มีภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ เราก็เข้าได้นิดเดียวเพราะเราจะต้องไปรอให้คนแปลให้เราอีกทีใช่ไหมมัน
ค่ะ ค่ะ
มันมันจะเหลือนิดเดียวเอง
เพราะว่าแบบประเทศตอนนี้ก็ใกล้จะเปิด
นะครับ อืม อืม
อาเซียนแล้วด้วยใช่ไหมคะอาจารย์
อืมแล้วก็ เทียบกับภาษาจีนเทียบกับภาษาเยอรมันเทียบกับภาษาฝรั่งเศสแล้วเนี่ยภาษาอังกฤษก็ยังเป็น ภาษาที่คนใช้เขียน ในเรื่องวิชาการมากที่สุดเพราะฉะนั้นใครที่ไม่รู้ภาษาอังกฤษเนี่ย ก็ผมคิดว่า ต้อง ต้องต้องต้องรู้ตัวอืมต้องรู้ตัว
มีการพัฒนามีการแบบศึกษาเพิ่มมากขึ้นใช่ไหมคะ
อืมอืม ผมก็ไม่อยากพูดแบบ เมตตาปราณี
ค่ะ
ว่าภาษาอังกฤษไม่อยากอ่านอะไรเงี้ยผมต้องพูดแบบแข็งๆอะว่า
<laughs> ค่ะ
ถ้าไม่อ่านก็ไม่อ่านก็ไม่รู้อะไรอ่ะ
<laughs> ค่ะต้องศึกษา
อืม
ต้องหมั่นศึกษา
อืมต้องมาศึกษา
ค่ะ แล้วอาจารย์คิดว่าถ้าวารสารเล่มนี้ออกไปแล้วมีการตีพิมพ์แล้วอะค่ะอาจารย์ผลที่คาดว่าจะได้รับหรือ
อืม อืม
feedback ตอบกลับมาจะเป็นยังไงบ้างคะ
ก็อยู่ที่ผลงานของเรานะครับถ้าเรา เราคำนึงถึงเนื้อหาสาระ ให้มากนะครับคุณภาพให้มากนะครับ
ค่ะ
ก็คงจะมีคนยอมรับนะเอาไปใช้นะครับแล้วก็เกียรติภูมิของมหาวิทยาลัยเกียรติภูมิของคณาจารย์เกียรติภูมิของนักศึกษาก็จะยิ่งสูงเด่นขึ้นแล้วก็จะทำให้มหาวิทยาลัยรังสิตเป็นมหาวิทยาลัยนานาชาติอย่างแท้จริงและจะทำให้
ค่ะ ค่ะ
มหาวิทยาลัยรังสิตเป็นมหาวิทยาลัยที่ ที่อะไรอ่ะมีการศึกษาแบบ ครบด้านรอบด้านแล้วก็เป็นนวัตกรรมด้วยที่สำคัญต้องย้ำว่าเป็นนวัตกรรม
ค่ะ เป็นนวัตกรรม
ไม่ใช่เป็นลอกเลียนแบบทำแต่ซ้ำๆนะครับแล้วก็ทำวิจัยก็ทำแบบขอไปทีนะครับขอให้มีสถิติก็เรียกว่าวิจัยแล้วอะไรแบบนั้นผมผมคิดว่าอันนั้นมันเป็นการคิดแบบที่
ค่ะ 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 <chuckles>
ไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่มาตรฐานของมอรังสิตนะครับ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์คะ อ่า สำหรับอีกหนึ่งรอบสำหรับผู้ที่สนใจจะส่งบทความ ตอนนี้ก็ยังสามารถส่งได้อยู่
ส่งได้
ยังส่งทันอยู่ จะต้องทำอะไรยังไงบ้างคะอาจารย์ สามารถแบบติดต่อหรือดูได้ที่ไหนอะไรยังไงบ้างคะ
ก็มันมีอยู่ในเว็บไซต์
ค่ะอืม
นะครับของมหาวิทยาลัยแล้วนะครับ
ค่ะ เว็บไซต์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างหน้าจอนี้เลยนะคะ
ครับ ครับ
ใครสนใจก็สามารถยังส่งได้อยู่
ครับ
ตอนนี้ก็ยังเปิดรับอยู่
ครับ ยังเปิดรับครับ
ค่ะ สุดท้ายค่ะอาจารย์ อยากให้อาจารย์เน้นย้ำอีกทีว่าวารสารเล่มนี้จะ ตีพิมพ์เมื่อไหร่ แล้วก็อยากให้อาจารย์ฝากถึงผู้ที่สนใจที่จะอ่านสักนิดนึงค่ะ
ก็ ตีพิมพ์ ก็ฉบับแรกก็มกราสองศูนย์หนึ่งสี่หรือสองห้าห้าเจ็ด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับ แล้วก็ ออกมา ก็ คงจะ ได้ทราบกันนะครับก็ ไม่ได้ตั้งใจเฉพาะให้มอรังสิตอ่านแต่จะให้คนทั้งโลกอ่านนะ
ค่ะ อืม คนทั้งโลกอ่านเลยค่ะ
นะ อยากให้คนทั้งโลกอ่าน แล้วก็ วารสารฉบับนี้ก็ ย้ำคุณภาพ นะครับ
ขอย้ำเลยว่า
ย้ำคุณภาพ
คุณคับไปด้วยคุณภาพแน่นอนใช่ไหมคะ
เราอยากให้เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
ไม่ใช่ออกวารสารมาอีกฉบับหนึ่งเพราะใครๆเขาก็ออกกันเราก็ขอออกด้วย
<chuckles> เยอะแยะไปหมดเลยทุกวันนี้ก็ไม่รู้จะ <chuckles>
ใช่
เลือกอ่านยังไงค่ะอาจารย์
ใช่ใช่
ค่ะอาจารย์สำหรับวันนี้นะคะไอก็ต้องขอขอบคุณอาจารย์ที่ให้เกียรติมาพูดคุยกับเราในรายการนะคะ ยังไงเดี๋ยวทางรายการครอบครัวรั้วฟ้าบานเย็นก็จะมีการอัปเดตอีกหนึ่งครั้งสำหรับวารสารวิชาการเล่มนี้ถ้าเกิดตีพิมพ์เมื่อไหร่เนี่ยเดี๋ยวเราจะมาขอสัมภาษณ์อาจารย์อีกสักหนึ่งรอบสำหรับการตอบรับแล้วก็รูปร่างหน้าตาของหนังสือเล่มนี้
ดีครับ ได้ครับ อาจจะ อาจจะมาถามผมเพื่อให้ผมฉายตัวอย่างดูว่า
โอ้ดีเลยค่ะอาจารย์
ว่าวารสารเนี่ยพูดเรื่องอะไรบ้างอะไรแบบนี้
ค่ะได้ค่ะยังไงก็อดใจรอกันมกราปีหน้าแน่นอนค่ะ
ไม่นานเกินรอ
ไม่นานเกินรอค่ะวันนี้ต้องขอขอบคุณอาจารย์นะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเช่นเดียวกันครับ
ค่ะช่วงนี้นะคะก็หมดเวลาแล้วค่ะแต่ช่วงหน้านะคะไอซ์ยังมีกิจกรรมที่เกิดขึ้นภายในรั้วบ้านของเรามาอัปเดตกันช่วงนี้พักสักครู่เดียวค่ะ
Are you happy? Do You love me? Would you come with me? Let's sing the word for three. รู้ไหมว่าใครคอยอยู่ Blue บานเย็น ทุกเช้า